พุ่นน่ะ หืม แซ่บคัก แซ่บคัก มาจ้ะพี่น้องมาตำส้มตำ ตำส้มตำของคุณแม่มันนี่ก็จะมีอันนี้นะคะโอ้เส้นผม นี่เลยค่ะทุกคนค่ะอ่ะเอาสากว่างไว้ก่อนให้ดูให้ดูให้ดู น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีมะละกอมะนาวพริกกระเทียม นะคะทุกคนค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มก็ใส่พริกลงไปนะคะตำเลย ก็มะเขือเทศจากสวนอ่าใส่มะเขือไอใส่พริกสดลงไปด้วย ใส่พริกสดลงไปน้ำ เพราะว่าพริกแห้งเพิ่นบ่ค่อยเผ็ดปานใดนะคะเนาะอ่า เสร็จแล้วก็มาค่ะ มะเขือเทศมะเขือเทศเฮานี่ล่ะไอ โอนไอ ไปเก็บมาจากสวน อบ ลุยพุด อ่า ลูกดิบๆใส่ลงไปด้วยนะคะทุกคนค่ะเสียวมือบอพี่น้องอ่า เขือเทศแล้วก็ ใส่มะนาวลงไปนะคะทุกคนค่ะอ่ะ บักนาวกับ ปาดแนวนี่แหละ แล้วก็ เราจะมีใส่น้ำมะขามเปียกด้วยน้ำมะขามเปียกเราอยู่ไหนไม่มีเออใส่มะกอกว่าว ว่าวพีชใส่บะกอก อันนี้บะกอกแช่เย็นนะคะพี่น้องเขาบ่มีแบบว่าสดๆฉันจะเสียวมือฉันมากเลยมีอันนี้น้ำตาลเด้อบ่เป็นผงรสเรียบร้อยแล้วอ่ะอย่าเพิ่งยั่วโคเลโคเลก่อนเนาะคุณนะอุ้ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บ อืม บักฮุงนะคะฝานไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ตำแบบแซ่บๆนัวๆของเราเองอ้าว คุณนะอุ้ย กินซิมซิมก่อน อืม แซ่บ แซ่บพี่น้อง คุณนะ อืม แซ่บคัก กินกับข้าวเหนียวโอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง ข้าวเหนียวแล้วก็ ปิ้งไก่ปิ้งไก่เหลือเหลือจากเมื่อวานนี่แหละเดี๋ยวออนสิเอามาอุ่น อุ่นกินกับส้มตำ ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้คือเก่าละส้มตำเนี่ยโอเคนะคะเนาะ เพิ่นน่ะให้เบิ่งชัดๆเพิ่นน่ะ